レーティングゾーンただのテスト。
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต Just A Golf นะครับในช่วง Just a Test Rating Zone นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับไม้ชุดเหล็ก ไม้กอล์ฟชุดเหล็กจากประเทศญี่ปุ่นเนาะ <coughs> เราก็มาลองกันอีกแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัว Miura นะครับ เป็นเจ้าตัว CB สามศูนย์สอง นะครับ Miura CB สามศูนย์สอง ตัวที่ผมได้ลองเนี่ยมันจะเป็น Miura เอ็ม จี นะของญี่ปุ่นนะครับ คือเป็นตัวที่ทำขายเฉพาะในญี่ปุ่น แล้วก็มีออกมาข้างนอกบ้าง แต่ไม่ใช่เป็นตัว worldwide นะครับ ก็ถามว่ามีความแตกต่างกับเจ้าตัว Miura ที่เป็นตัว M ไหมก็ไม่ค่อยแตกต่าง แตกต่างกันแค่ว่ามันจะระบุว่าตัวนี้เป็นตัวที่ Make in Japan แล้วก็เป็นตัว JDM ถ้าเทียบง่ายๆก็คือเป็นตัวเวอร์ชันของญี่ปุ่นนั่นเองครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกับตัว Miura ที่เป็นตัวผลิตขายทั่วไป global spec เลยนะครับ เรื่องเทคโนโลยีก็เรื่องของ Camber Sole ครับ เรื่องของ sole เรื่องของลักษณะตัวการเล่นระดับของ cavity back นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเทียบจริงๆ Miura จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นรถซิ่ง เพราะฉะนั้นการที่เป็นรถซิ่งคือไม่ค่อยเน้นเรื่องช่วยเหลืออะไรมากมาย นอกจากให้มันง่ายในระดับหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็คือเรื่องของ performance ของ การตีล้วนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ shape shot การสั่งช็อต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าบอลที่ช่วยให้ง่ายขึ้นจากเอ่อเบลโซมันง่ายขึ้นนะเพราะ camber มันโอเคค่อนข้างจะ ดีเลยแหละ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ช่วยเหลือเท่าไหร่ ง่ายๆคือเป็นเหล็ก forge ที่ขึ้นรูปปุ้งแล้วก็ เอาออกมาใช้เลยนะฮะ การ forge ของ Miura ก็จะเป็นการ forge ที่ค่อนข้างจะมีพิธีการขั้นตอนหลาย step นิดนึงนะครับ ไม่ได้เป็นการโปร forge เหมือนกับทางแบรนด์หนึ่งนะที่แบบว่าทุบปุ้งขึ้นรูปแล้วก็มันเป็นอย่างนั้นเลยมาของ Miura ก็จะมีการ ทุบขึ้นรูป สองถึงสามครั้ง ในการสร้างรูปเนี่ยประมาณสองครั้ง และมีการปั๊ม ทุบเพื่อสร้างตัว groove อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการเชื่อมโฮโซเชื่อมโฮโซเชื่อมคอไม้ โดยการใช้เป็น friction welding ก็คือการที่เอาเหล็กสองชิ้นที่เป็นโฮโซ ที่วัดความยาวมาแล้วว่าโฮโซจะยาวเท่านี้ มาประกบกับตัวคอเหล็ก ที่ตัน แล้วก็ใช้ friction หรือการเสียดสี การปั่นสอง material เข้าเข้าด้วยกัน จนมันเชื่อมกันนะครับ มันต้องมีน้ำยา มีอะไรเชื่อมแหละ นั่นก็จะทำให้ Miura นั้นสามารถ control เรื่องน้ำหนักของตัวเหล็กแต่ละเบอร์ได้อย่างเรียกว่าเป๊ะๆ แล้วก็สามารถทำ camber sole ได้อย่างเป๊ะๆนะครับ เนื่องจากเขาแยกกันแล้วมารวมกันนะเนาะ หลังจากนั้นเมื่อทำ friction รวมเสร็จปุ๊บ ขัดเรียบร้อยปุ๊บ blasting เรียบร้อยปุ๊บ ลงสีเรียบร้อยปุ๊บ เสียบก้านตามที่คุณสั่งแล้วก็ไปตีเลยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นเหล็กที่ มันรถซิ่งอ่ะมันคือรถซิ่งอ่ะเออมันคือรถซิ่งจริงมันไม่ใช่รถซิ่งตามตลาดด้วยนะ มันคือแบบว่า เออ เครื่องเครื่องแต่งทั้งเครื่องอ่ะ <laughs> คือมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นแค่ เหมือนกับรถหนึ่งคันที่คุณแต่งแบบว่า ไม่มีความ อะไรที่ เป็นของเดิมๆจากโรงงานและมันจะเป็นอะไรที่แต่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ ก็หมายความว่าก็คือจริงๆก็คือ part โรงงานทั้งเซ็ตแหละ ก็หมายความว่าเขาเอาถ้าเทียบเป็นรถก็คือ ตีซะว่าเครื่องเป็นเครื่อง สอง เจ หรือเครื่อง อาร์ บี ก็จริง แต่มันก็แค่ฝาเฉยๆที่เป็น สอง เจ กับ อาร์ บี แต่ไม่ว่าจะเป็นก้านสูบเป็นนู่นนี่เป็นอะไรเสื้อสูบเป็นอะไรทุกอย่างเป็นของ ค่ายนั้นไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอส เค เอช ไม่ว่าจะเป็น เกรดี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเปรียบเป็นรถยนต์นะ แต่ถ้าถ้าเป็นกอล์ฟเลยก็คือตัวนี้คือเหล็กที่ทำออกมาโดยที่ว่าเป็น Fine Quality Carbon ที่สุด ทำด้วยความพิถีพิถันการตีมากที่สุด และยังใช้ คนทำเยอะที่สุดมากกว่าอันอื่นที่ใช้เป็นเครื่องจักรมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้ยังใช้เป็นคนทำค่อนข้างเยอะ นะ มันจะมีความละเอียดใส่ใจในการทำตามสไตล์ญี่ปุ่นแหละครับ Feeling โดยรวมดีโคตรๆนะฮะ คือนุ่มก็คือนุ่มเลย คือพอคุณได้ลองตีคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย มันเข้าใจแล้วว่าทำไมญี่ปุ่นถึงขาย Fine Quality ขายความอะไรของมันหลาย ๆ อย่างที่มันดูแบบเวอร์วังอลังการใน story ต่าง ๆ แต่พอเมื่อคุณ จดเหล็กลงไปที่หลังใบแล้ว ไม่ได้จดเหล็ก <laughs> ไม่ได้จดจดเหล็กไปหลังใบ จดใบเหล็กลงไปที่หลังลูกแล้ว มุมสายตาที่คุณมองลงไป มันไม่ได้ ยาก หรือทำให้คุณงงเลยว่าเฮ้ยฉันต้องมือหน้าลูกนิดนึงหรือฉันจะมือหลัง มือพอดีลูก หรือว่าต้องไปดี loft เท่าไหร่เมื่อคุณวางปั้ง ในตำแหน่งที่คุณวางตามปกตินี่แหละ คุณจะรู้สึกว่า มันไม่ได้แหงนมันไม่ได้คว่ำมันไม่ได้ซ้าย มันไม่ได้ขวา จนเกินไป มันไม่ได้ดูรู้สึกว่าโค้งจนมองไม่รู้เรื่อง หรือก็ไม่ได้ไม่ได้แบนเหลี่ยมเป็นเส้นตัดจนแบบว่าขยับนิดนึงแล้วดูผิดพลาด มัน ดูเป็นธรรมชาติของ ไม้กอล์ฟที่เมื่อวางไปแล้วคุณมั่นใจ เขาจะเขามั่นใจนะคือวางวางแล้วมั่นใจแล้วรู้สึกว่า ช็อตเนี้ย จะตีไปได้โดยที่ clean หรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่าไม่น่าจะพลาด sweet spot มากนะ ถึงแม้ว่า sweet spot จะใหญ่ขึ้นกว่าเหล็ก Miura สมัยก่อนที่เป็น blade อยู่นิดนึงอาจจะประมาณสักเหรียญสิบ แต่ก็อยากจะบอกว่า ความนุ่มนวลของเหล็กตัวนี้ มันไม่นุ่มนวลแบบ นุ่มนวลไปเลยเหมือนกับอย่างอะถ้าเทียบในเรื่องของการทำขายอย่างกับแบรนด์มิซูโน่ที่ผมบอกว่าใช้คำว่านิ่ม มันคือนิ่มแบบตามสไตล์มิซูโน่แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกเหล็ก นุ่ม นิ่มไหมนิ่ม แต่มีความรู้สึกที่ค่อนข้างสะอาด คำว่าสะอาดหมายความว่าเมื่อตีผิดผิดพลาด เล็กๆน้อยๆยังให้ความรู้สึกนุ่มและสะอาดอยู่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอาการว่าแข็งหรือรู้สึก แปลกๆเด้งขึ้นมา vibrate ไม่ได้เด้งเร็วขึ้นมาขนาดนั้นนะครับ ก็คือว่าตีพลาดยังไม่รู้สึกสะเทือนมาก จริงๆ ตีพลาดยังไม่รู้สึกสะเทือนเลยด้วยซ้ำนะเออตีแล้วมันรู้สึกเหมือนกับกลายเป็นเหล็ก ที่เป็น multi material แต่มันคือเหล็ก pure carbon อืมเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปเทียบกับเหล็ก cavity back สไตล์เดียวกันอ่าถ้าเป็นพวก ซี บี ทั้งหลายทั้งแหล่หรือถ้าเป็น Mizuno ก็จะเป็นพวกอ่าสองสองสามสองสี่สามอะไรอย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้ยังมีความ สะอาดกว่า ผมใช้คำว่านุ่มสะอาดกว่าดีกว่านะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาแล้ว แล้วก็บอกมาแล้ว แล้วก็ได้ไปลองแล้ว การ control flight ball ซ้ายขวา fade draw ทำได้หมด แต่ตัวไม้จะติดลักษณะเป็น baby draw เล็กๆ คือตีแล้วมีซ้ายเป้าเล็กๆ ตามที่ผมลองนะ อาจจะ upright สำหรับตัวผมไปนิดนึงนะ แต่คือพอผมตีไปแล้วเนี่ย มันจะมีความ draw เล็กๆเสมอ ไม่ได้เป็น draw แบบว่า ออกขวาแล้วเข้าซ้ายนะ แต่มันจะแบบตรงแล้วตกตกซ้ายปลายเล็กๆตลอดนะครับ ก็จากทั้งหมดทั้งมวลให้มา ผมก็ให้คะแนนตัวนี้อยู่ที่ ถ้ารวมเรื่องราคาแล้วผมให้ตัวนี้อยู่ที่ เก้าจุดเก้า คะแนนครับ คือที่ให้ เก้าจุดเก้า เพราะว่าหนึ่งคือถ้าพูดถึงเรื่องราคาและต้องการความนิ่มนวล มิซูโน่ยังได้เปรียบเรื่องราคาที่ถูกกว่า แต่เจ้าตัวนี้อ่าอย่างที่บอกมันราคาค่อนข้างจะสูงในหมู่สำหรับนักกอล์ฟมือใหม่ที่เข้ามาเล่นหรือมือปานกลางหรือมือดีที่ต้องการจะลองเล่นเหล็กทรงนี้ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถลงทุนลงไปได้ขนาดนั้นสำหรับเจ้าตัว Miura นี้ ผมจึงบอกว่านอกนั้นทุกอย่างมันครบถ้วนไปหมดเลย แต่มันติดเรื่อง ศูนย์จุดหนึ่ง คือเรื่องราคาที่ค่อนข้างสูงเท่านั้นแหละครับ ถ้าไม่ติดเรื่องราคาเจ้าตัวนี้ก็จะเต็มสิบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ติดแค่เรื่องนี้แหละ ก็ตามคะแนนที่บอกว่า เก้าจุดเก้า คะแนนนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องราคานะ ถ้ามือใหม่หรือทุกท่านที่อยากจะเล่นเจ้าตัวนี้ เพื่อนๆที่อยากจะเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วไม่ติดเรื่องเงินนะ ไม่ติดเลยว่าจะยังไงก็ใส่ กับการอะไรที่ชอบกริปที่ชอบที่ใช่ คุณก็จะเป็นนักกอล์ฟ ที่เขาเรียกว่ามีคลาสในระดับการเล่นอีก step หนึ่งขึ้นไป ไม่ได้เป็นลักษณะการเล่นแบบ โอ อี เอ็ม ละ คุณจะขึ้นไปอีก step หนึ่ง นะครับ ก็ ถ้าเทียบง่ายๆก็คือจะเทียบจากว่าเป็นคนที่เล่นของ อีกสไตล์และไม่ได้เล่นของที่สามารถจับต้องซื้อหาได้ง่ายๆ แต่จะไปเล่นในของลักษณะที่ว่าสำหรับคุณของคุณคนเดียว เท่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีเป็น ขายเยอะแยะ มีทั้ง worldwide มีทั้งอะไร แต่มันจะเหมาะกับคุณคนเดียวเท่านั้นครับ ต่างกับของ โอ อี เอ็ม Fitting นิดหนึ่ง ตรงที่คุณจะเลือกหาหรือทำอะไรกับมันได้เยอะกว่ากันเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค ก็ตามคะแนนที่ให้ไปแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมานะครับ อย่าลืมนะฮะว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีอะไรก็จะได้เด้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปผมทุกคลิปยังไงก็ถ้าอยาก อ่าสนับสนุนช่องก็กด Super Thanks Super Chat มาได้นะครับ Super Chat ในไลฟ์นะส่วน Super Thanks เนี่ยได้ทุกคลิปเลยจะขอบคุณมากเลยนะครับยังไงถ้าคอมเมนต์มาผมตอบทุกอันครับแต่อันไหนช้าหน่อยก็แสดงว่ามันเด้งขึ้นมาช้าหรืออาจจะไม่เด้งหรือผมอาจจะไม่ได้อ่านแต่ผมจะมานั่งไล่อ่านไล่อะไรแล้วตอบอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็น Super Chat อะไรหรือ Super Thanks อย่างเงี้ยอาจจะเด้งขึ้นมาเร็วหน่อยเพราะมันจะเด้งขึ้นมาพร้อมให้เด่นนะครับยังไงอาจจะตอบเร็วกว่านะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็มีเรื่องของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ครับที่ผมจัดอยู่ทุกเช้านะครับ อ่าส่วนใหญ่ผมจะจัดวันพฤหัสครับเก้าโมงถึงสิบโมงยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับถ้าเกิดอยากจะฟังผมในอีกแนวหนึ่งนะครับผมก็รอบนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมารักทุกคนนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันได้เลยครับเจอข้างนอกหรือที่ไหนยังไงก็ทักทายได้เลยนะครับผมสำหรับรอบนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย